สวัสดีครับ พบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าของรางวัล Bike of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในรางวัล Best Cruiser Heavyweight กับพระเอกคันนี้ครับ ข้างๆผมเลยครับ Harley Davidson Low Rider เอส ที Model Year สองพันยี่สิบสาม ตัวล่าสุดที่เรียกว่ามาพร้อมความเป็นรถ cruiser ที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง เดี๋ยวเรามาดูครับในเจ้าของรางวัล Best Cruiser Heavyweight คันนี้เนี่ย เจ้า Harley Davidson Low Rider เอส ที คันนี้มีอะไรที่โดดเด่นกันบ้าง ก่อนอื่นครับมาทำความรู้จักกับเจ้า Harley Davidson Low Rider เอส ที กันก่อนใน Model Year สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีราคาจำหน่ายครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกพัน ก็ต้องบอกว่า หนึ่งสองสองหก เป็นราคาที่น่าสนใจมากสำหรับรถในกลุ่มที่เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองนะต้องบอกว่า อย่างที่เราทราบดี Low Rider เอส ที เนี่ยมีต้นกำเนิดมานานแล้วเรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ที่มีชื่อเสียงอยู่โดยเฉพาะล่าสุด Low Rider เอส ที เนี่ยเป็นหนึ่งซีรีส์ที่ต่อยอดจากตระกูล Softail ให้รถมีความเป็นรถเดินทางที่มากขึ้น แต่มาพร้อมความสปอร์ตที่มากขึ้นด้วยรายละเอียดมีอะไรบ้างต้องบอกว่าสิ่งที่สปอร์ตเรามองจากด้านหน้าเราเห็นเลยว่าสิ่งสำคัญใกล้ๆมือผมเลยเนี่ยเขามีเจ้าหัวโม่งตัวนี้นะครับที่ ช่วยเขาเรียกว่าช่วยแหวกลมช่วยให้การเดินทางเนี่ยในสไตล์ touring ในสไตล์ cruiser เนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวในตระกูลของต้องบอกในตระกูลของ Softail ที่เป็นโม่งที่เป็นโม่งใหญ่ขนาดนี้จากโรงงาน ซึ่งตัวโม่งเนี่ยจะมาพร้อมที่เรียกว่าชิวหน้าในตัว ซึ่งนี่บอกว่าออปชั่นเสริมคุณอาจจะไปดีไซน์ custom ชิวหน้าและสไตล์ได้อีกหลากหลายมากมายสำหรับเจ้า Low Rider เอส ที คันนี้ และที่สำคัญครับยังมีความสปอร์ต เพราะว่าเขาเป็น เรียกเป็นฮาร์เลย์รุ่นที่ใช้โช้คอัพ โช้คอัพที่เป็นโช้คอัพหัวกลับ ในสไตล์สปอร์ตสังเกตครับ โช้คอัพหัวกลับแบบ upside down ในสไตล์สปอร์ตมีมาให้ในรุ่นนี้จากโรงงานเลย และที่สำคัญมาพร้อมกับดิสเบรกคู่ ดิสเบรกคู่เป็นดิสเบรกคู่ที่ให้การขับขี่ feeling ในสไตล์สปอร์ตยิ่งขึ้น ต้องถือว่า Harley รุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์สไตล์สปอร์ตมากขึ้นจากชุดโช้คอัพหน้า และมาพร้อมกับถ้าเราสังเกตครับล้อหน้าหลังต่างไซส์ล้อหน้า สิบเก้า นิ้ว กับหลัง สิบหก นิ้ว ซึ่งถือว่าให้ยางดูอ้วนและดูสไตล์เท่ได้ดี ต้องบอกเฟรมที่เป็น Softail เนี่ยในคันนี้ถือว่าเป็นสไตล์ที่สไตล์มากันพอตัวเลยแหละ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะและถ้าดูข้างๆ ดูตามผมมาครับ ในด้านข้าง เราจะเห็นว่าอีกหนึ่งจุดเด่น ต้องบอกเป็นจุดเด่นที่สำคัญของ Low Rider เอส ที เพราะว่าใน Low Rider เอส ที ตัวใหม่เนี่ยในโมเดล สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คุณจะได้กับเครื่องที่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เอาเครื่อง Milwaukee แปด เครื่องยนต์ตัวใหม่สุดที่มีความจุถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic ซึ่งถ้าคิดเป็น ซี ซี ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ซี ซี เกือบเกือบ สองพัน ในเครื่อง สอง สูบนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Harley Davidson มีมาให้ในรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเครื่องที่มีกำลังมากกับแรงม้า เก้าสิบ กว่าแรงม้าเกือบร้อยแรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นิวตันเมตร ถือว่าไม่ธรรมดา มาพร้อมชุดเกียร์ หก สปีด ซึ่งถือว่ารองรับตอบโจทย์ในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี ไปจนถึงในเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เราเห็นว่าง่ายๆ เรื่องของกรองในคันนี้ให้ชุดกรองอากาศแบบกรองเปลือยแยกมาที่มีโลโก้เสร็จแล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic เนี่ย คุณสามารถปรับแต่งหาชุดกรองที่เป็นสไตล์ของคุณใส่เพิ่มขึ้นได้ หรือจะเป็นในเรื่องของซุ้มเสียง ท่อไอเสียสามารถปรับแต่งได้อีกหลากหลาย ในสไตล์ของตัวรูปแบบทรงของท่อ ไปจนถึงดีไซน์ของเรื่องเสียงของท่อ ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์กับเครื่อง Milwaukee แปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic คันนี้ ถือว่าให้เสียงที่สปอร์ตและเร้าใจมากยิ่งขึ้น ไปจนถึงครับเบาะเบาะนั่งในสไตล์เบาะนั่งเดี่ยว ที่ถือว่าออกแบบรองรับการเดินทางคนเดียว และรองรับการเดินทางการขับขี่ในสไตล์สปอร์ตด้วยมุมของเบาะที่รองรับในการเปิดคันเร่งแบบกระทันหัน แต่ต้องบอกแล้วว่าสามารถเพิ่มเติมปรับในตัวรูปของแบบของเบาะได้อีกหลากหลาย และที่สำคัญครับ ถ้ามองไล่มาเครื่องยนต์แล้ว อีกหนึ่งจุดถ้าสังเกตคือในรุ่นนี้เนี่ยมีการออกแบบโช้คอัพหลังใหม่ด้วย เพิ่มความยาวของโช้คอัพหลังเนี่ยขึ้นประมาณประมาณ หนึ่ง นิ้ว ให้ทำให้รถเนี่ยดูเรียกดูสมส่วนมากขึ้น และตอบสนองการเดินทางในสไตล์ที่เรียกว่า cruiser สไตล์ทางแบบ touring เนี่ยมากขึ้นทำให้การเดินทางนอกเมืองระยะโช้คที่เยอะขึ้น ความสูงตัวรถที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้เจ้า Harley Davidson Low Rider เอส ที คันนี้สามารถตอบโจทย์การเดินทางมีความนุ่มนวลมากขึ้นในการเดินทางไกล อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งสไตล์ที่เสริมเติมเข้ามาและสำคัญครับ ช่วงล่างสูงขึ้น ขับขี่ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือในการที่ในการเดินทางให้สะดวกให้เรียกว่ามีสไตล์การเดินทางที่ ท่องเที่ยวที่เหมาะขึ้น Low Rider เอส ที เป็นหนึ่งรุ่นที่ให้ชุด กระเป๋า ชุดกระเป๋าหลังซ้ายขวาคู่เนี่ยให้จากโรงงาน และชุดกระเป๋าหลังเนี่ยถูกออกแบบให้สะดวกในการเปิดมากขึ้น คุณสามารถนั่งขี่และเอื้อมมือมาเปิดครับ ตัวกระเป๋าได้ง่ายๆเนี่ยครับสามารถปิดได้ในมือเดียวเลยครับปิดปุ๊บกดล็อก และล็อกตัวกระเป๋าได้อย่างง่าย และสำคัญกระเป๋าตัวนี้สามารถถอดออกได้ ง่ายๆ แค่เปิดมาบิดสวิตช์ยกกระเป๋าออกเท่านั้นเองครับ ในกรณีที่เราต้องการให้ตัวรถเพียวๆ ไม่ต้องการพกกระเป๋าไป เราสามารถยกออกได้ และในปกติสามารถใส่กลับได้ง่าย อันนี้เป็นหนึ่งฟังก์ชันในการใช้งานที่ถือว่า ช่วยให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้น ใน Low Rider เอส ที ครับยังมีหนึ่งจุดที่ถือว่าให้ความเท่ได้ดีกับชุดแฮนด์บาร์ที่เป็นแฮนด์บาร์สไตล์ที่ถือว่ามีความโฉบเฉี่ยวค่อนข้างมาก และสำคัญครับ ชุดจอ แอล ซี ดี ขนาด สองจุดสี่ นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นจอมาตรวัดเฉพาะที่ใช้ในเจ้า Low Rider เอส ที คันนี้ ให้มุมมองที่ชัดเจนและยังดูเป็นสไตล์ของอเมริกันแท้ๆนะ ในตัวนี้สามารถปรับโหมดดูค่าไม่ว่าจะเป็นความเร็วเดินทางวัดรอบตำแหน่งเกียร์ เซต โอ ดี โอ สามารถเซตค่า trip เอ บี ได้ ดูระยะทางคงเหลือของน้ำมันที่มีในถังได้ด้วย นี่ถือว่าเป็น หน้าจอ แอล ซี ดี ที่ถือขนาดเล็กนะ แต่ ให้รายละเอียดครบกับหน้าจอ สองจุดสี่ นิ้วที่มีมาให้ และนี่คือความสปอร์ตของเจ้า Harley Davidson Low Rider เอส ที เจ้าของตำแหน่งครับ Best Cruiser Heavyweight ของงาน Bike of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ และนี่แหละครับ Harley Davidson Low Rider เอส ที ที่มีราคาค่าตัว หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกพัน ซึ่งถือเป็นราคาเริ่มต้นสำหรับผู้ที่สนใจครับ สามารถเข้าไปติดตามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเว็บไซต์ Harley Davidson ประเทศไทย หรือจะเป็นผู้แทนจำหน่าย Harley Davidson ใกล้ๆบ้านท่าน ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยผู้แทนจำหน่ายของ Harley Davidson มีอยู่ทั่วประเทศหลายสาขาหลายสถานที่สามารถเข้าไปพบ เข้าไปชมรถไปสำคัญไปทดลองขับ เลือก Harley Davidson รุ่นที่ถูกใจท่าน หรือจะเป็นเจ้าคันนี้ Harley Davidson Low Rider เอส ที คันนี้ครับ